เห็นตัวกูยัง เด็ด
เฮ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะดีเจเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดีเจ แลแล มาตรงกูมาตรงกูมันอยู่กันแถวนี้เฮ้ยแถวนู้นสับปะรดเหรอวะ
ไหน หน้าสับปะรด
ตรงไหน
ไหนไหมน่ะตรงกำแพงไม้น่ะ
ไม่ใช่ไงมันอยู่ตรงกำแพงไม้
บ้านป่องอ่ะ
เราจะไหวไหมเนี่ย ไม่ลองไม่รู้เนาะ
ไหวถ้ามันชาร์จเราอ่ะ
ไม่ลองไม่รู้ กลัวบังเกอร์กลัวบังเกอร์กลัวบังเกอร์สี่มาไม่ต้องกลัว ตามตามหลังมา
วิ่งมานี่แล้ว
เฮ้ยแลนี่ เฮ้ยเกสเซตแลนั่นอะ
ไม่เก็บมันไม่เก็บเลย เฮ้ยแรงน่ะ
เออเอออย่าสนใจอย่าสนใจเก็บของก่อน
จะสนใจเฮียอะไร
กูหิวเฮ้ย
เฮ้ยเอาเปิดเอ้ย เดี๋ยวเข้ามาเพื่อน
เซตอะไรยิงวะ
โดนหลัง
ไม่แล้วเซตอะไรยิง
ปล่อยปล่อยแล้วเข้าในแล้วเข้าใน
ต้องเข้าอยู่แล้วล่ะไม่เข้าไม่เก็บ
ระวังนะเว้ย
อยู่ไหนวะเดี๋ยว
เพื่อนไปตามพวกมาแล้วป่ะ
หายวะ หายวะคนยังเท่าเดิม
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย คืออะไรทำไมไม่เก็บกันวะ
เก็บมั้งไอ้เหี้ยเห็นเป็นเส้นขยะ
บังเกอร์สีด้วย
น่าจะมาตามล่าแต่อีพิก
มันทิ้ง มันทิ้งเป็นขยะเลยนะเว้ย
แต่เอดับเล่นแล้ว
ตามมาตามมา นู่นไงอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่บ้านนู้นเลย สับปะรด กับอีปิก เอ้ยสับปะรดสับปะรดกับแล
นะ
สองตัวเองเหรอ เอ้ยแลคู่เลยแลคู่เลยสับปะรดไปไหนอะ
ไหนสับปะรดวะ ไหนสับปะรดของมึง เออไปไหนวะ
มันจะไปไหนกันวะน่ะมันจะดิสเว้ย แตก เกตช่วยกูกดดีเวน
ไม่ยิงมันเราอุ้ยนักล่ามาลีโอ้โหดาวลงสอง
ไปวิ่งไปเอา
ยูนิคอร์นหลัง
ไม่ไหว
ยูนิคอร์น
ดาวมันดาวมันดาว
ดิเลยมึงดิเลยหาดีดิเลย ไปหาดีดิไอ้เหี้ย
วิ่งไปเอามันก่อนดี
ยูนิคอร์นมันวิ่งมา
มาหากูอะ
เออ
เกตกูโดนว่ะ
เอา
โดนรับกูโดนรับ
มาเนี่ย
กูดิดไม่ได้แค่นั้นแหละ เพราะมันมีตัวอยู่
เนี่ยถ้ามึงดิดในบ้านเนี้ยดิดได้ กูคุมได้
ยิงแหลแตกเต็มเลย แตกไอสัตว์แหลระเบิด
เต็มเลยเยอะ
รีบเก็บมันจุดเกิดรีบเก็บเร็ว เฮ้ย จากไหนวะ จากไหนยิงกูวะ เก็บหาตัวดิ
ข้างหลังนะไม่เห็นนะ
ตรงไหนอะไม่เห็นอ๋อ เก็ตมาเก็ตเก็ตไปเลยเก็ตโดดข้ามมาเร็ว บ้านนี้เลยเข้านอนบ้านนี้เลย
เกิดยูนิคอร์นวิ่งมา
ไม่มาไม่มา ไปแล้วไอ้เหี้ย อุ้ย